สวัสดีครับวันนี้พบกับรายการเราอีกแล้วนะครับโอ้โหหมามันครับหมามันดุโอ้โห เฮ้ย พยายามมึงอีก ต่อยต่อยครับโอ้โหต่อยต่อยหลังดีครับหลังดีหลังดี เป็นยกที่สอง เริ่มได้เริ่มได้ นี่กูจะกระซิบหูมึง กระซิบหูเฮียนี่ก็ได้ เฮ้ย โอ้มึงกัดกันแล้วกัดกันแล้วกัดกันแล้วโอ้โห กำลังมันครับโอ้โห เขียวหมอกไข่แดงไม่พอครับ กำลังหนุก เอากันอีกครับ อ๋อเดี๋ยวจะลุยกันไหน ลุยกันนี่ อะไรนี่ ครับแล้วเราดูกันใหม่ครับ เฮ้ยโอ้โหนี่มันวิ่งมาแล้ว พักยกพักยก ยกพักยก โอ้โหนี่ครับ ซูมไปตรงนี้เอา โอ้มึงเล่นนะออกกำลังกายดีมาก อ๋อที่อะไร ยกยกไป ของที่อะไรอ่ะ เฮ้ยเขาจะมาเก็บตังค์ ต้องตามเขาไปครับ เอาอะไร เงาแปด มันนี่เอา มึงไปกะ โอ้ แม่ง ไอหมาเอ้ย ไปไกลๆ อ๋อแม่อยู่นี่ครับ จบละ